สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องปรัชญาการจัดระเบียบชีวิตจากญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับ ที่เรียกว่า Danshari โดยเฉพาะกฎข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือชะ หรือว่าศิลปะของการทิ้งนั่นเอง ไอ้ประโยคที่ว่าเสื้อตัวนี้ยังใส่ได้นะ ทิ้งไปก็เสียดายเนี่ย คุณคุ้นไหมครับ ผมว่าหลายคนต้องเคยได้ยินเสียงนี้ในหัวตัวเองแน่ ๆ เลย และเจ้านี่แหละครับ คือตัวการหลักๆ เลยนะ ที่ทำให้บ้านเรารกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวไอ้ความรู้สึกเสียดายเนี่ยแหละครับ คือมันเป็นเหมือนแกนกลางของปัญหาเลยนะ จริงๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าเราจัดของไม่เป็นหรอกครับ แต่มันคือกับดักทางความคิดล้วนเลยที่แบบ มันฝังรากลึกมาจากความรู้สึกที่ว่า เออ ไม่อยากจะสิ้นเปลือง ทีนี้วิธีแก้ตามหลักของ Danshari นะ ต้องบอกเลยว่าง่ายมาก แต่ง่ายแบบทรงพลังสุดๆไปเลยครับ เขาเรียกว่ากฎชะ ซึ่งมันจะสอนให้เราเปลี่ยนมุมมองง่ายๆ แค่สลับประธานของประโยคในหัวเราเนี่ยแหละครับ หัวใจหลักของกฎข้อนี้เลยนะ คือการปรับโฟกัสในใจเราใหม่เลยครับ คือเปลี่ยนจากการที่เราไปยึดติดกับของเพราะคำว่า เสียดาย ให้กลายเป็นการปล่อยไป หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า letting go แบบที่เราสบายใจจริง ๆ เอาละและไอ้การเปลี่ยนประธานเนี่ยมันทำยังไงกันนะ บอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคง่ายๆ ง่ายมากๆเลยครับ แต่ผลลัพธ์ของมันนี่โอ้โห เปลี่ยนทุกอย่างได้เลยนะ มาถึงสไลด์นี้นี่คือจุดพีคเลยครับ ลองดูทางซ้ายก่อนนะคำถามที่เราถามกันประจำเลยคือ ของชิ้นนี้ยังใช้ได้ไหม สังเกตไหมครับว่าประธานของประโยคเนี่ยคือสิ่งของ ซึ่งแน่นอนคำตอบส่วนใหญ่มันก็ต้องยังใช้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่หมดเลย มาดูทางขวาครับ ถามตัวเองว่า ฉันยังใช้มันอยู่ไหม เห็นความต่างไหมครับ ประธานเนี่ยมันสลับมาเป็นตัวฉันทันที แค่นี้แหละคำตอบที่ได้มันจะมาจากใจเราจริง ๆ มันจะชัดเจนขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วไอ้เทคนิคการเปลี่ยนประโยคง่ายๆ แค่นี้แหละครับ มันคือการดึงเรากลับไปที่แก่นแท้ของ Danshari เลย ก็คือแกนของตัวเอง หรือที่เรียกว่า self axis คือการถามตัวเองย้ำๆเสมอว่าตัวฉันเนี่ยนะยังต้องการสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ไม่ใช่การถามว่าของชิ้นนั้นมันดีหรือไม่ดี แต่ถามว่ามันยังมีค่ากับเราในตอนนี้อยู่ไหม พอเราเริ่มจับทางได้แล้วว่าต้องเปลี่ยนคำถามในหัวยังไง ทีนี้แนวคิดนี้มันจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ คือมันจะพาเราไปมองความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับสิ่งของ ในมุมที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเราทุกคนมีความสัมพันธ์กับข้าวของรอบตัวเรา และเอ่อความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันก็มีวันหมดอายุของมันนะ มันไม่ต่างอะไรจากความสัมพันธ์รูปแบบอื่นๆในชีวิตเราเลย เพราะฉะนั้นกระบวนการทิ้งของแบบใหม่ที่มันดีต่อใจเรามากกว่าเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือยอมรับกับตัวเองตรงๆว่าโอเค ความสัมพันธ์ของเรากับของชิ้นนี้มันจบลงแล้ว สอง คือการขอบคุณ ขอบคุณที่มันเคยทำหน้าที่ของมันให้เรา และสุดท้าย สาม คือปล่อยมันไป ปล่อยด้วยความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกขอบคุณ ไม่ใช่ความรู้สึกผิดไอการที่เราฝึกปล่อยของไปพร้อมกับความรู้สึกขอบคุณแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การจัดบ้านให้โล่งนะ แต่จริงๆแล้วมันคือการฝึกจิตใจของเราไปด้วย ซึ่งมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมากๆ ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นครับ ใช่ละครับ การฝึกทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ในวันนี้ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะ ที่จะค่อยๆ พาเราไปสู่สภาวะที่เรียกว่ารี ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของ Danshari เลย นั่นก็คือสภาวะที่จิตใจของเรามันเบา มันสบาย เป็นอิสระ การฝึกฝนเล็กๆ วันนี้ล่ะครับ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้าย แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ อยากจะชวนให้ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้เลย มีความสัมพันธ์ที่หมดอายุกับของชิ้นไหนบ้างไหมที่เราพร้อมแล้วที่จะปล่อยมันไป พร้อมกับคำขอบคุณจากใจได้ตั้งแต่วันนี้เลย